สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกาบี้ฟิล์มอยู่ที่ กังหันลมซับใหญ่นะครับทุกคน อยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยคือกังหันลมขนาดใหญ่นะครับทุกคน ข้างหลังนะครับก็สวยนะครับ นี่นะครับทุกคน ใหญ่มากๆเลยครับ ใหญ่แล้วก็ ก็มีความน่ากลัวอยู่นะครับ ใบพัดกำลังหมุนนะครับ กังหันลมก็จะเป็นเขาเรียกว่า ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับทุกคนจาก พลังงานธรรมชาติ ตรงนี้ จะเป็นป่าอ้อยนะครับ นี่ครับตอนนี้ ต้องบอกเลยว่า ตะวันกำลังจะตกดินนะครับ ตรงนี้คือเรามายัง จุดที่เป็นกังหันลมขนาดใหญ่เลยเนาะเพราะว่าต้นอื่นเนี่ย เป็นกังหันลมที่อยู่ไกลๆเราเราเรามองเห็นภาพไกลๆนะครับ อันนี้นะครับ เราได้มาดูของจริงเลยนะ เมื่อกี้ขึ้นไปตรงบันไดก็รู้สึกเสียวๆนะครับเสียวมากครับ <laughs> เสียวจริงๆอันนี้กำลังสวยครับคือแสง นะครับแสงกังหันลมนะครับก็กำลัง เอ่อมีแสงแดดนะครับ ช่วงตะวันตกดินนะครับสวยครับ นี่ครับก็กังหันลมก็หมุน เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ โอ้ชัยภูมิก็แน่นอนเหลือเกิน เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยครับทุกคนนะฮะถือว่า แมงกะบี้ได้มาเที่ยวพักผ่อนนะครับ นี่มีดอกหญ้าสวยๆด้วยครับทุกคน นะครับดอกหญ้าสวยๆ นี่ครับ ดอกหญ้ากระทบกับแสงพระอาทิตย์นะครับกำลังสวยๆเลยนะครับ อืม ที่เรามายืนอยู่ตรงนี้เราได้ยินเราได้สังเกต มันจะมีเสียงนะครับ เสียงเป็นมอเตอร์หมุนนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ มีแบบนักท่องเที่ยวมานะครับเราปัก จี พี เอส มานะครับผม เนี่ยเราดูมุมไกลๆสวยนะครับ มาดูใกล้ๆเสียวมากเลยครับ นี่ครับมุมไกลๆก็สวยนะครับแต่ว่ามันจะเห็นแบบเล็กๆนะครับเห็นแบบเล็กๆนะครับ ผมว่าวิวดอกหญ้านะครับเวลากระทบกับ แสงแดดยามเย็นๆแบบนี้ สีสวยมากๆเลยครับ เพราะว่าสี ทองทองนะครับก็ทำให้ สีสันช่วง เย็นเนี่ยนะครับมีความสวยงาม นี่ครับใบพัดจะหมุนแบบนี้นะครับ ใบพัดจะหมุนไปทางซ้ายนะครับทุกคน หมุนไปทางซ้ายนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาเปิดหูเปิดตานะครับทุกคนนะครับได้ออกมาเห็น ธรรมชาตินะครับ ที่อยู่บริเวณแบบไม่ไกลมากนะครับ ซึ่งผมจับ จี พี เอส จากห้องพักมาที่ กังหันลมซับใหญ่เนี่ยประมาณสิบแปดกิโลนะครับก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับ อ่าก็ถือว่า เราได้มาเที่ยวสัมผัสกับธรรมชาติ เราได้มา เอ่อ ได้มาเที่ยวชมนะครับ ที่ผมถ่ายงานวันนี้ก็คือวัดสิริผลนะ อยู่อำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับ แต่พอดีอำเภอซับใหญ่เนี่ยมันอยู่ใกล้กันนะครับ ผมก็คิดว่าเอ๊ะมันมันก็ไม่ไกลกัน เดี๋ยวเรามาเที่ยวดีกว่า มาถ่ายวิวอะไรให้ เอฟ ซี ได้ดูแบบสวยๆงามๆเนาะทุกคนจะได้แบบว่าเออมีคลิปอะไรใหม่ๆได้ดูบ้างนะครับ นอกจากที่แบบเออเราอยู่รีสอร์ทรีวิวรีสอร์ทหรือเราไปหน้างานเราก็ถ่ายหน้างานมีคลิปอย่างอื่นให้ เอฟ ซี ดูไหมนะครับอ่าวันนี้ก็ได้มาดูนู่นเลยครับวิวนะครับโอ้นะครับ นี่ครับอยู่ตรงหัวผมเลยนะฮะกังหันลมขนาดใหญ่นะครับทุกคน อยู่ใกล้กับป่าอ้อยเลยนะ ตอนนี้ที่ผมมาก็มีแค่ผมแค่คนเดียวนะนะครับ คนอื่นเขาอาจจะมากันช่วงเวลาอื่นนะนะครับ แต่ว่าเสียงของมอเตอร์นะครับ ข้างบนอ่ะดังดังแรงนะ ดังแรงจริง เพราะว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเรายังได้ยินเลยนะครับ ก็บรรยากาศดีนะทุกคนนะ บรรยากาศดีโอ้มีผมผมก็ไม่รู้ว่ามันมีกังหันลมกี่ต้นนะนะครับ มีเยอะ ขนาดเราเดิน เราเดินไปไกลๆอ่ะ เรายังเห็นกังหันลมมันใหญ่อยู่ดีอ่ะ เนี่ย ผมพยายามเดินออกไปนะครับ ให้มันไกล เราก็จะได้เห็นขนาดกังหันลมที่มันน่าจะพอดีนะผมเดินมาขนาดนี้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่เนาะนะครับ ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่ นี่ครับทุกคน อันนี้เลนส์วายนะครับ เลนส์วายจะไกลๆหน่อยนะครับ อ่า แต่ถ้าผมนะครับ ปรับเลนส์กลาง เลนส์ปกตินะครับ ก็จะเป็นเลนส์นี้ นี่เลย ก็จะเป็นเลนส์นี้เลยนะครับ นี่คือเลนส์ปกตินะครับ ถ้าจะซูมนะครับ ตัวนี้คือห้าเท่านะครับ นี่อันนี้คือซูมสุดๆแล้วนะครับ ใหญ่มาก โอ้โหนะทุกคนนะ ถือว่าวันนี้ก็ได้มาก่อนที่ดวงตะวันจะตกดิน แต่ตอนนี้ดวงตะวันได้ตกดินไปที่เรียบร้อยนะครับผม เห็น หมุนช้าๆแบบนี้นะครับ กระแสไฟเนี่ยผมว่าน่าจะเยอะนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปเซลฟี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ตรงกังหันลมนะครับ เราก็ตั้งกล้องเอาไว้นะครับ เพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะภาพจะออกมาเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเสียดายที่แสงตะวันมันหมดแล้วนะครับ อ่ะนี่ครับทุกคนเราก็มาถึงตรงนี้นะครับ สงสัยวางกล้องไม่ได้มันใหญ่จัด ใหญ่แล้วมันก็สูงมากๆเลยครับ ผมเองก็ไม่สามารถไปยืนถ่ายรูปได้นะทุกคนนะ เพราะว่ามันสูงมากครับ ก็ไม่เป็นไร ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปพา เอฟ ซี มาดูกังหันลมนะครับ นี่ครับ หมุนแบบธรรมชาติเลย มีเยอะนะครับทุกคน มี มีหลายต้นมาก แต่ว่าตอนนี้แสงมันเริ่มหมดแล้วครับ โอเคนะ เอฟ ซี นะ ก็คลิปนี้นะครับ แมงกะบี้ก็พา เอฟ ซี มาเที่ยวนะครับ ที่ทุ่งกังหันลมนะครับ พิมพ์คำว่ากังหันลมซับใหญ่นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่ที่นะครับ ผมไม่รู้ว่าแต่แต่ละจุดเนี่ยเขาเขาให้เข้ามาได้หรือเปล่านะ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาเขามีทางให้เข้ามาได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย เรามาแค่ถ่ายรูปถ่ายคลิป เราอย่าทำอย่างอื่นนะครับ คือไอ้ตรงประตูน่ะเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ อย่าเข้าไปอันตรายนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ